สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดี Black Clover M ทุกเซิร์ฟของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น อันนี้นะครับ เล่นเป็นสายฟรี เล่นหลังเกมเปิดประมาณ ผมจำไม่ได้ละประมาณเดือนเดือนหนึ่งมั้งหรือครึ่งเดือนนี่แหละ เดือนครึ่งสักอย่างนะครับ แต่เล่นสายฟรีมาตลอดนะครับ แล้วก็ ไอ ดี หลักของผมนะครับผมสายเติมอันนี้ตรงกลางเนาะส่วนด้านขวานี้ก็คือ ไอ ดี ของอาเจ๊สายฟรีนะครับผม อ่าใครอยากดูอันนี้แบบเต็มๆก็เดี๋ยวมาดูในไลฟ์ย้อนหลังเอาละกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนเพชรซี เปลี่ยนเพชรซี นี่นี่นี่เพชรซีเพชรซีของ ไอ ดี หลักของผม สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพชรเนี่ยให้เป็นคูปอง อาร์ วี กันนะครับ จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผม โอเคอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า Black Clover M จะปิดอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนาะนะครับผม ก็เราสามารถโอนเพชรซีไปได้แต่เพชรธรรมดาเพชรธรรมดาเซิร์ฟปกติ ซึ่งเป็นอ่ะอย่างเช่นอาเจอย่างเงี้ยอาเจจะไม่มีเพชรซีเลยนะครับเพราะว่าอาเจเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับไม่มีเพชรซีเลย ก็จะโอนไม่ได้ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับผม แล้วมันจะมีแค่ ไอ ดี ของผม ไอ ดี หลักเท่านั้นนะครับที่สามารถโอนได้นะครับ อ่ะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่มันจะหมด หมดแล้ว มันใกล้จะหมดแล้วก็คือกิจกรรมนี้ กิจกรรมแลกกล่อง ซึ่งผมฟาร์มมาก็เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ให้ดูสามจอเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีแกมมาด้วยนะ นะครับ อันนี้มีเป็นแสนเลย อันนี้ เจ็ดหมื่น นะครับ อันนี้ก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ที่ผมดองเอาไว้แล้วเดี๋ยวไป ไปสอนวิธีเปลี่ยน อ๋อ กดได้ทีละเก้าสิบเก้าเหรอ อ๋อ เก้าสิบเก้าก็โอเค โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ได้ไอ้นี่ด้วยว่ะ ได้การ์ดด้วยว่ะ ลืมดู ลืมดู อ่า เฮ้ย คล้ายๆกับเดิม คล้ายๆเดิม โอเค มีที่รี มี มีที่รี อุปเอ่อ ประดับถือว่าค่อนข้างดี ถือว่าดีมาก โอเค หมด ต่อไปกล่องเงิน กล่องเงิน โชว์อุ้ย ประดับสามอันพระเจ้า โอ้โห ประดับขอบทองมีหกอันว่ะ ไอ้ขอบ ขอบฟ้า ขอบฟ้าพูดผิด ขอบฟ้าหกอันว่ะ เอาเรื่อง โอเค อันนี้จบไป เซิร์ฟญี่ปุ่นจบไป มาต่อมาเซิร์ฟ ไอ ดี หลักครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลัก เจ็ดหมื่น มา เปิดมาปุ๊บ โอเค พอๆกันเลย พอๆกันเลยนะครับผม อ่ะ ปุ๊บมา โอเค ไม่มีอะไร <laughs> อ่ะ ต่อมากล่องเงินครับ กล่องเงินกดทีเดียวเลยโป้ขึ้นมา ประดับได้สองอัน ประดับเงินได้สองอัน เดี๋ยวมาทำย้อนหลังกันนะ เดี๋ยวมาทำย้อนหลังกัน อ่านี้ลุ้นกล่องทองหนึ่งอัน โป๊ก โอเค ที่รีประดับห้าอัน ก็ถือว่าโอเค อ่ะ ต่อมา ไอ ดี สายฟรีครับ อ่ะเจครับ จัดไปครับ อาเจก็ดองไว้เยอะพอสมควรนะครับผมดองไว้เยอะเลย ฟาร์มทุกวันนะครับอันนี้มันจะหมดกิจกรรมแล้วมาเปิดให้ดู ในในในคลิปกันนะครับผม ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาได้ดี <laughs> ดูว่าดองไว้เยอะขนาดนี้มันเปิดได้อะไรบ้าง ได้ประดับไหมได้ประดับสามอันนะเจ๊ดวงดีกว่าผมนะ ประดับขอบเงินสามอันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะได้เพิ่มไหม ไม่ได้แล้วโอเคส่วนอันนี้ได้สองปุ๊บ โอ้โหได้ <laughs> ได้ปลุกเสกเลือกได้ซึ่งผมมีซึ่งอาเจมีหกร้อยกว่ากล่องโอเค อ่ะเดี๋ยวพับ เดี๋ยวปิดเสียงอาเจก่อนอ่ะ พับอันนี้เนาะอันนี้ผมเผยหน้าจอทำงานของผมให้ดูเลยนะ นะครับผมอ่ะ อันนี้เนาะเหลือแค่ดีหลักอันเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าย้ายยังไงเนาะไปที่ Facebook นะครับ Facebook ของ Black Clover M Rise of Wizard King นะครับผมไป Facebook Fanpage อันนี้นะแล้วก็คลิกมาดูตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดว่าปิดตั้งแต่ปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะอันนี้เราบอกไปแล้วนะครับผมอ่ะ transform โปรแกรมนะครับผมด้านขวานี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการ การโยกโยกเพชรซีไปเป็นคูปอง อาร์ วี หรือไม่ก็เกมในค่าย Garena นะครับผม กดไปที่แบบฟอร์มครับ เราจะเขาจะมีรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูเลยทำไปพร้อมกันเลยนะ นะครับผม Black Clover M Rise of Wizard King แบบฟอร์มการขอโอนย้าย Black Crystal Premium นะครับผมอันนี้อีเมลผมนะแล้วก็ระบบโอเคระบุเท่าที่ก็คือดอกจันก็คือต้องระบุนะครับผม transform การโอนย้ายแบบฟอร์มแสดงความประสงค์ในการโอนย้าย Black Crystal Premium ไปยังเกมอื่นภายใต้การให้บริการของบริษัท Garena ประเทศไทยจำกัดนะครับผม ตรงนี้กำหนดการโอนย้าย Black Crystal Premium เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับเริ่มแล้วเนาะสิ้นสุด ยี่สิบเก้า สิงหา ยี่สิบเก้า สิงหานะเกมปิดไปแล้วยังโอนได้อยู่นะ เกมปิด ยี่สิบเอ็ด สิงหานะเอออ๋อแล้วก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบเลิกเล่นนะครับว่า patch ใหม่จะมาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับผมก็คือวันพฤหัสถ้าใครดูคลิปอยู่ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเป็น patch สุดท้าย สุดท้ายก่อนเกมปิดเลย patch สุดท้ายก็คือครึ่งหลังของ The Movie ก็คือจะจบ The Movie แล้วก็มีสองตัวละครมานั่นเองก็คือจักรพรรดิเวทมนต์อีกสองตัวที่ยังไม่ได้มาจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นก่อน อ่าอาเจกับน้าหนวดนะครับผมเออ โอนย้ายรอบแรกเดือนกรกฎานะครับผมโอนย้ายรอบสุดท้าย ก่อนสิ้นเดือนตุลานะครับผม สถานที่ไม่สามสถานการณ์ที่ไม่สามารถโอนย้าย Black Crystal Premium ได้ไอเทมที่ได้รับฟรีเช่นไอเทมที่ได้รับจากในเกมหรือกิจกรรมซึ่งปกติมันก็เป็นเพชรธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมไอเทมที่ใช้ทันทีหลังจากซื้อหรือคงเหลือจากการใช้งาน ไอเทมที่หมดอายุหรือถูกใช้งานไปแล้วไอเทมที่ได้รับนอกช่วงเวลาการโอนย้าย Black Crystal Premium โอเค วิธีดูข้อมูลบัญชีนะครับเข้าไปที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนของจอเกมอ่ะเดี๋ยวไปทำไปพร้อมกันเลย ทำไปพร้อมกันเลย นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้มันเซิร์ฟญี่ปุ่น <laughs> อ่ะเซิร์ฟไทยอยู่นี่ โอเค ตึ๊บ แล้วก็ ไหนวะ ใช่เหรอวะ มุมซ้ายโปรไฟล์หน้าจอเกม กด กด Black Clover ตัวเลือกบัญชี นี่อยู่นี่ มุม มุม มุมขวาไหมเหรอ มุมขวาไม่ใช่วะ อ๋อ โปรไฟล์มุมซ้ายบนของหน้าจอเกมคืออะไรวะ มุมขวามันคือนี่ อะไรของมันวะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ตัวเลือกนะครับ แล้วก็บัญชีนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ดี อ๋อ มันคัดลอกได้สองที่ มันคือคัดลอกตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็คัดลอกจากตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน โอเค แต่เราคัดลอกจาก เอ ไอ ดี เหมือนกันแหละมั้ง เหมือนกันแหละ อืม แซด ที เอช โอเค คัดลอกมาแล้วไงต่อ วิธีดู Black Crystal Premium โอเค เราดูเป็นแล้วเนาะ เราดูเป็นแล้ว ก็คือกดเข้าไปที่เพจเนี่ยแหละ แล้วก็ดูนะครับ ใครมีตรงนี้อยู่ก็น่าจะแลกได้นะครับ ยังไงต่อ เข้าไปที่ร้านค้า โอเค อันนี้ดูแล้ว ข้อกำหนดในการ ข้อกำหนดและเงื่อนไขผู้เล่นที่ขอโอน Black Crystal Premium จะต้องมีประวัติล็อกอินเกม Black Clover ภายใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวคือ เคยล็อกอินอย่างน้อยหนึ่งครั้งระหว่างมกราถึง ยี่สิบ มิถุนาโอเค ใครก่อน ใครก่อน หนึ่ง มกราปีนี้นะครับ ไม่ได้ล็อกอินเลยจนถึง patch มาอดนะครับ เข้ารวมได้ เออ แล้วต้องสมัครตามระยะเวลาที่มันกำหนดก็คือตามนี้นะครับผม เออ ต้องล็อกอินก่อนวันที่หนึ่งมกราก็คือต้องล็อกอินภายในปีนี้ก่อนนะครับสองนะครับจำนวน Black Crystal Premium คงเหลือณวันที่ประกาศสิ้นสุดให้บริการเท่านั้น ที่สามารถโอนไปย้ายไปยังเกมที่ผู้เล่นต้องการได้ โดยปรับ rate เปลี่ยนไปตามทีมเกมกำหนด โอเค ผู้เล่นจำเป็นต้องกดยอมรับเงื่อนไข Garena ก่อน จึงจะสามารถทำการโยนโอนย้าย Black Crystal Premium ได้ ผู้เล่นโอนย้าย Black Crystal Premium ไปยังเกมได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นและหนึ่ง ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวผมต้องเข้า อาร์ วี รอไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องเข้า อาร์ วี รอไว้ด้วย อ่ะ ต่อไป ห้า ผู้เล่นสามารถเลือกโอนย้าย Black Crystal Premium ไปยังเกมอื่นภายใต้การให้บริการของ Garena ประเทศไทยเท่านั้น โอเค หนึ่งเกมต่อหนึ่ง ไอ ดี หากเลือกเกมใดแล้วไม่สามารถไปอีกเกมหนึ่งได้ภายหลังนะครับ เลือกดีๆนะครับ จะไป Free Fire หรือเปล่า จะไปเกมอื่นหรือเปล่า ดูดีๆนะครับผมดูดีๆนะครับ อ่ะ หากทีมงานพบว่ามีการยื่นขอ Black Crystal Premium เอ ดี ของเกม Black Clover เดียวกันมากกว่าหนึ่งครั้ง ทีมงานจะยึดการยื่นขอครั้งแรกเป็นหลัก อ่า ยึดครั้งแรกเป็นหลักนะครับผมคำขอครั้งแรกจะเป็นหลักนะครับ หากทีมงานพบว่าการกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงตามความเป็นจริง ทีมงานจะขอสงวนสิทธิ์ตัดสิทธิ์การโอนย้ายนะครับ ไปยังเกมนั้นๆ ขอเป็นความจริงเท่านั้นนะครับ ขอเป็นความจริงเท่านั้น เฮ้ย มีอัตราอัตราโอนย้ายให้ด้วยนะครับหนึ่งร้อย Black Crystal Premium ได้แปดสิบคูปอง อาร์ วี เลยเหรอ เชี่ยผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมมีเท่าไหร่เนี่ย อ่ะคำนวณสดๆ คำนวณสดๆ คูณแปดสิบว่ะ เดี๋ยวนะ คิดว่าเป็นสามห้าสามแล้วกันสามห้าสาม หนึ่งร้อยเพราะว่าหักศูนย์ไปสองตัว คูณแปดสิบใช่ป่าวะเดี๋ยวนะ หนึ่งร้อย Black คริหนึ่งร้อย Black Crystal เท่ากับแปดสิบ ถูกแล้วห้าสามเจ็ด เออห้าสามห้าห้าเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิห้าสิบสามเฉยๆนี่วะใช่ละหนึ่งร้อยก็สามสิบห้า สามพันห้า สามพันห้าคูณแปดสิบ ได้สองพันแปดคูปอง อาร์ วี เออ โอเค แล้วก็มี Data Force นะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดี ซี นะครับสองร้อยยี่สิบ Diamond ของ Free Fire นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ซี พี ของ Call of Duty นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตั๋วของ Speed Dip นะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ ตั๋วทองของ Moon Knight Blade นะครับสองร้อยตั๋วของ Garena Unbound นะครับหนึ่งไอ แปดพัน เอฟ ซี นะครับของ FIFA Online สี่ แปดพัน เอฟ ซี ของ FIFA Online M นะครับผม กรณีที่ผู้เล่น Black Crystal มีน้อยกว่าหนึ่งร้อยคำนวณอ๋อนี่ไงมัน <laughs> คำนวณ rate ไปเลย โดยปัดจุดทศนิยมโอเคโอ้โหหนึ่งร้อยอย่างแรกโอเคได้ดิต้องแลกดิเออตอนเราต้องแลกให้หมดนะครับอ๋อแปลว่าไอ้สามไอ้เศษเศษเจ็ดนี่เศษเศษสามสิบเจ็ดนี่เราน่าจะได้ด้วยนะเราน่าจะได้ด้วย โอเค เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการโอนย้ายในวันที่ยี่สิบเก้าเวลาสิบสี่นาฬิกา แล้วผู้เล่นจะไม่สามารถกรอกข้อมูลโอนย้าย Black Crystal Premium ได้อีกโอเค ห้ามเกินนะครับห้ามเกิน Black Crystal Premium ที่ได้รับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในเกมที่ท่านต้องการจะสุกส่งไปยังเกมที่ท่านเล่นในวันที่สามสิบตุลานะครับผมสามสิบตุลาถึงจะได้นะครับผู้เล่นที่ตามการเงื่อนไขเท่านั้นจึงจะสามารถ จะมีสิทธิ์ในการโอนย้ายโอเคบริษัทขอสงวนไม่อนุญาตให้โอเคตืดตืดตืด อ่าเชิงพาณิชย์นะครับอย่าเอาไปขายกันด้วยนะ <laughs> เขาไม่ให้ขายนะครับเขาไม่ให้ขายนะไอดีแต่ว่าเอออย่าให้ทีมงานรู้แล้วกันหากทีมงานพบว่ามีการทุจริตไม่ว่าโดยกรณีใดก็ตามทีมงานขอตัดสิทธิ์ในการได้รับนี้ทันทีนะครับผม บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดเงื่อนไขรวมทั้งหลักเกณฑ์ในการโอนย้ายโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับอ่านข้อนี้กันด้วยนะเผื่อเขาเปลี่ยนนะครับผมหากมีปัญหาหรือเกิดข้อผิดพลาดอาจเป็นความผิดจากตัวผู้เล่นเองไม่ได้ส่งผลไม่สามารถแลกได้ขอไม่ออก Black Crystal Premium ใหม่ให้นะครับ เผลอไปใช้อะไรอย่างนี้แต่มันไม่มีให้ใช้แล้วนะมันไม่มีให้ใช้แล้วในกรณีที่เกิดข้อพิพาทการพิจารณาการตัดสินใจของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็อ่านเงื่อนไขดีๆด้วยนะครับผม แล้วกดยอมรับนะครับแล้วก็ข้าพเจ้ายอมรับโอเครูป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 ปรับปรับอ่านละเอียดตึ๊บ privacy เรียบร้อยอ่ะกดถัดไป เราถือว่ายอมรับแล้วนะครับผมอ่ะต่อมาครับ กรุณาใส่กรอกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณอยู่ครับตรงนี้เซิร์ฟเวอร์อะไรครับเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่แล้วครับ เซิร์ฟเวอร์ไทย ผู้เล่นนอกเหนือต้องติดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าในภูมิภาคนั้นๆนะครับถ้าเกิดจะให้ดีไปถามตรงนี้ก็ได้นะ ถามตรงนี้นะครับ นี่เข้ามาแฟนเพจใช่ไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Customer Service นะครับ เข้ามาถามตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟอื่นนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นถามตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดอันนี้มันมีให้เลือกไทยอย่างเดียวนะ อ่า เอ ดี นะครับ เอ ดี ของคุณ อ่า copy มาแล้วตะกี้ วางไป ชื่อในเกมของคุณ ชื่อในเกมของผมคือ NuTty นะครับผม NuTty NuTty โอเค โปรดใส่ภาพหน้าจอ โอ้ โอเค โอ้เขาให้ใส่ภาพหน้าจอด้วย กดไปที่ by cover แล้วก็ตัวเลือก แล้วก็บัญชี แล้วก็ Black Crystal ที่มี โอ้ โอเค แล้วก็แคปหน้าจอมา โอ้ แคปหน้าจออย่างนี้ โอเค แล้วเราก็เอาไปวางได้ นี่เลยทำเพจเลยจบ สาม ห้า สาม เจ็ด โอเค สาม ห้า สาม เจ็ด เพิ่มไฟล์ อัปโหลด ลากไฟล์มา โอเค สูงสุด สิบ เมกนะครับ เรียบร้อยครับ สามห้าสามเจ็ด นะ ของเรา โอนไปไหน ผม ถ้าใครจะโอนไปเกมอื่นก็ติ๊กได้เลยนะครับ อ่า มี มี Free Fire ด้วยนะ อ่า ผมติ๊ก อาร์ โอ วี นะครับ กดถัดไป โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกรุณาตรวจสอบ โอเค ยู ไอ ดี อ่ะ กดยังไง Open ไอ ดี ของ อาร์ วี ก็คือ เดี๋ยวผมไป Copy มาก่อนนะครับ Copy ก็ตามนี้เลยนะครับ กดที่โปรไฟล์แล้วก็กดที่ Open ไอ ดี นะครับ โอเค แล้วก็กรอก Open ไอ ดี Open ไอ ดี ของผมก็คืออันนี้นะ ไม่ต้องกรอกตามนะครับ <laughs> ไม่ต้องกรอกตามนะอันนี้เอา Open ไอ ดี ของผมนะ โอเค กดส่งปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องกรอก แปลว่า แปลว่าเราไม่ต้องกรอกตัวเลข แต่เราอัปโหลดภาพไปให้ทีมงานดูเองนะครับผม โอเค หวังว่าจะเข้าใจกันนะทุกคน เออ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ เอาไปแชร์ต่อกันด้วยนะครับว่าโอนย้ายยังไง เข้าลิงก์ตรงไหน อ่านข้อมูล อ่านเงื่อนไขให้ละเอียดนะครับ เพชรซีเท่านั้นนะ เพชรธรรมดาไม่มีสิทธิ์นะครับ โอเค กดไลค์ กด subscribe กันเยอะๆด้วย แล้วก็เจอกันในไลฟ์หน้าๆ เอ้ย เจอกันไลฟ์วันที่ ยี่สิบหก นั่นแหละนะครับผม วันเกิดอาเจด้วย ยี่สิบหก นี่วันเกิดอาเจนะ เออ แพทสุดท้ายของ อาร์ โอ วี ครับ มาเจอกันในไลฟ์ มาพูดคุยกัน มา มาแชร์ความรู้สึกกัน แล้วก็มาดูตัวละครใหม่สองตัว เดี๋ยวผมปั้นนะครับผม แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูเอง แล้วก็เดี๋ยววัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วันสุดท้ายของเดือนสิงหา ที่เกมจะเปิดนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมจะไลฟ์ทั้งวันเลยนะครับเปิดเกมจนเซิร์ฟเวอร์แม่งปิดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆขอบคุณที่เล่น Black Clover มาด้วยกันและขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่กันตรงนี้นะครับเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ มาดูไลฟ์กันด้วย